แพทย์ชี้เทรนด์สุขภาพยุคใหม่ Early Detection มาแรงในไทย แนะภาคธุรกิจคนไทยลงทุนตรวจเชิงรุกก่อนป่วยจริงก่อนสายเกินแก้ท่ามกลางกระแสการตื่นตัวด้านสุขภาพทั่วโลกในขณะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาระเบิดเวลาด้านสาธารณสุขจากอัตราการป่วยไม่ติดเชื้อเรื้อรังอาทิโรคเบาหวานมะเร็งและโรคหัวใจที่มีอัตราเพิ่มสูงขึ้นซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยกว่า 75% ต่อปีล่าสุดพลโทนายแพทย์ธาราพูนประชาผู้อำนวยการศูนย์และหัวหน้าทีมแพทย์สหคลินิกโลตัสแอซเซอร์พยาธิแพทย์ผู้มีชื่อเสียงอดีตผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและนายกสมาคมพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทยได้ตอกย้ำมุ่งมั่นและมุมมองต่อสุขภาพโดยชี้ว่าการตรวจสุขภาพเชิงป้องกันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแต่เป็นทางรอดที่สำคัญที่สุดสำหรับสังคมยุคใหม่และเป็นยุทธศาสตร์ที่จำเป็นสำหรับภาคธุรกิจองค์กรที่ต้องการเติบโตอย่างยั่งยืน
ผมเองพลโทธาราภูมิชานะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สื่อมวลชนนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับคลินิกของเรานะครับแล้วก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ Lotus Azure Medical Service สหคลินิกเนี่ยนะครับเป็นคลินิกเอกชนนะครับที่มุ่งเน้นในการตรวจสุขภาพสำหรับคนไทยที่จะไปทำงานในต่างประเทศโดยเราได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์นะครับและกรมการจัดหางานแล้วก็วาฟิตนะครับของตะวันออกกลางในการตรวจคนไทยไปทำงานในต่างประเทศโดยเฉพาะตะวันออกกลางหรือได้ทั่วโลกนะ โดยที่เรายกเว้นมี4ประเทศนะครับก็คือไต้หวันอิสราเอลบรูไนและมาเลเซียซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับการตรวจรับรองจากกรมวิทย์เรียบร้อยแล้วว่าสามารถตรวจยาเสพติดได้ก็จะไปขอเพิ่มเติมในการตรวจ4ประเทศที่เหลือนะครับนอกจากตรวจสุขภาพคนไปทำงานต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็ยังตรวจสุขภาพคนทั่วไปนะครับและตรวจสุขภาพคนงานตามโรงงานต่างๆนะครับโดยเราเข้าอยู่ในส่วนของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือ Lab Anywhere ที่จะตรวจสุขภาพสำหรับคนทั่วไปแล้วก็ตรวจสุขภาพสำหรับผู้ที่ต้องการรักสุขภาพนะครับโดยป้องการตรวจเป็นการป้องกันหรือการตรวจเขาเรียก Early Detection คือตรวจโรคก่อนที่จะเป็นโรคนะครับเราทางคลินิกเองก็ต้องการที่จะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีเป็นการป้องกันโรคดีกว่าเป็นโรคแล้วไปรักษาเพราะเป็นการลงทุนสุขภาพที่ถูกที่สุดนะครับในการทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยครับก็คือจริงๆแล้วถ้าเผื่อถามว่าวาฟิตหรือการตรวจไปตะวันออกกลางเนี่ยประเทศไทยก็เป็นที่หนึ่งนะครับก็คือถ้าเผื่อคนมาเลเซียเวียดนามลาวต้องการไปตะวันออกกลางเนี่ยก็ต้องมาตรวจที่คลินิกนี้นะครับสามารถบินมาตรวจได้แล้วออกใบรับรองที่จะให้เขาไปทำงานได้เนี่ยเราก็เป็นศูนย์กลางนะครับในการตรวจหรือบางทีก็มีคนอินเดียฟิลิปปินส์หรือแอฟริกาอะไรพวกนี้เขารู้เปิดจากเว็บไซต์เขาก็จะมาตรวจที่คลินิกนี้พอคลินิกนี้ออกใบรับรองแล้วมันก็ถือว่าเข้าประเทศนั้นๆได้เลยนะครับก็ได้รับรองมาตรฐานระดับทั่วโลกนะครับเพราะเป็นแลบที่ทาง GCC นะครับตะวันออกกลางเนี่ยได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจ approve คลินิกเรียบร้อยแล้วว่าได้มาตรฐานตามที่ทางด้านตะวันออกกลางเขาต้องการครับโรคติดต่อไม่เรื้อรังอันดับต้นก็คือมะเร็งนะครับอย่างผู้ชายมะเร็งที่พบบ่อยก็มีมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้นะครับพวกมะเร็งปอดก็ควรจะเอ็กซเรย์โดยเฉพาะคนสูบบุหรี่นะครับหรือคนที่ทำงานกลางแจ้งอย่างตำรวจจราจรหรือคนทำงานที่มันโดน PM เยอะๆเนี่ยก็ควรจะมาเอ็กซเรย์ปอดนะครับว่าปกติแล้วก็มะเร็งลำไส้ก็ควรจะตรวจ เขาเรียก CEA หรือตรวจเลือดที่ปนเปื้อนในอุจจาระหรือก็ควรจะส่องกล้องโดยเฉพาะคนที่อายุ 35-40 ปีขึ้นไปหรือมีประวัติในครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ก็ควรจะได้มาตรวจนะครับมะเร็งตับก็คือเรียกว่าไวรัสตับอักเสบ B นะครับตัวนี้ถ้าเกิดติดเชื้อ 20-30 ปีก็จะกลายเป็นมะเร็งตับได้นะครับซึ่งมะเร็งตับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีวัคซีน ไวรัสเฮปาไตติส B ฉีดอันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้ลูกหลานหรือตัวเราเองติดเชื้อตัวนี้เราก็จะไม่เป็นมะเร็งตับนะครับหรือปัจจุบันมะเร็งตับสมัยก่อน พอรู้ว่าเป็นก็6 เดือนหรือปีหนึ่งก็เสียชีวิตแต่ปัจจุบันเรามียารักษาโดยเฉพาะเรียกว่ายามุ่งเป้าก็ทำให้อยู่ได้นานมากขึ้นนะครับสำหรับมะเร็งตับมะเร็งลำไส้เองก็มีการตรวจเกี่ยวกับยีนก็คือบางคนมันเป็นยีนที่ติดต่อทางพันธุกรรมนะครับทางการแพทย์ก็เวลาตัดมะเร็งแล้วก็จะตรวจ มะเร็งโดยเฉพาะตรวจยีนนะครับก็จะทำให้มีประวัติในครอบครัวว่าจะเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็จะป้องกันได้ส่วนผู้หญิงนะครับก็จะเป็นมะเร็งเต้านมนะครับควรจะทำแมมโมแกรมในผู้หญิงที่มีประวัติในครอบครัวหรือมีอายุเกิน35 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกนะครับปัจจุบันมะเร็งปากมดลูกเราก็มี HP วัคซีนที่นี่ก็มีบริการฉีด HP วัคซีนนะครับในเด็กเพื่อป้องกันไม่ให้โตขึ้นเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือการตรวจแปปสเมียร์นะครับก็จะสามารถ เขาเรียก Early Detection ตรวจได้คัดกรองระยะเริ่มต้นได้ก็ทำให้หายขาดได้นะครับอันนี้ก็เป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ถ้าเผื่อทุกคนมีการเฝ้าระวังและดูแลตนเองในการตรวจอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะไม่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับการที่จะเป็นมะเร็งนะครับ อยากแนะนำ Lotus Azure Medical Saha Clinic นะครับเป็นที่ทางเลือกหนึ่งในการตรวจสุขภาพในการป้องกันโรคเพราะเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายแต่มาตรฐานของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับสากลนะซึ่งได้การรับรองทั้งประเทศไทยและต่างประเทศว่าเป็นคลินิกที่น่าเชื่อถือมีความถูกต้องนะครับแล้วก็ไว้วางใจได้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้มาใช้บริการที่นี่เพราะสถานที่นะครับก็จะสะอาดกว้างขวางแสงสว่างพอการเดินทางก็สะดวกมีที่จอดรถ นะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเราก็ได้ทันสมัยโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เทคนิคการแพทย์ก็ได้รับวุฒิบัตรนะตามที่กระทรวงต่างๆกำหนดก็คือทำงานอย่างเป็นมืออาชีพนะครับก็อยากให้ทวนได้ไว้วางใจว่าใช้บริการแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับสร้างความประทับใจดูแลสุขภาพทุกขั้นตอนนะครับ